อันนั้นจะสองโซนนี่ผู้โซนหนึ่ง
นี่คือปิงหำมันกินนะ
เราอยากมาเพี้ย
อยากมาเพียบ่
เจ้าแหละ
เอาเสียเยอะ
นี่เล็กนี่
กูเคยกินมาเปีย
โอ้ยบาทไหนแหละ
นี่เนี่ยอ่ะกัน
อ่ะสบายดีทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็ยังอยู่ป่านะทุกคนนะ
เรื่องตั้งครับ
ยังอยู่จุดที่หมูป่าที่เฮียนทุกคนเลย
ใครตัวไหนได้
อ่ะ ว่า ทีมงานเราก็
อืม คือแบบ
มาครบหมดแล้วแหละ
ดึงไหน
นี่ว่าจะมา
มันบ่ตัดนะมันเอเอ
เฮ็ดพูดกันนะบัดนี้แบ่งสรรปันส่วนกันทุกคนเลย
เอเอ็ก
อ่ะ
คือไก่ป่านะ
เอา
ต้องคอยกำลังผูก
จะได้มื้อไหนคือได้
นี่
พักงาน
มื้อนี้มานะทุกคนมื้อนี้ได้อาหารดีแล้วมื้อนี้
หัวหน้า
เราสิเฮ็ดพูด
หัวหน้าบ่ห้า
หมูป่าแบ่ง
ร้อยครบ
ปันพูดกันเอามือนะมื้อนี้นะ
ทำงาน
โอ้
อ่าอาจสิค้ำเลยทุกคนเลยเพื่อสิลงมาแต่
หน่อยหน่อย
ให้เงินเดือนครบอยู่
บ้านพุ่นก็พอแห้งนะไกลเติบ
ไอ้เจ้าเกียบ อะไรซ่า
เป็นพวกบัว
เพื่อสิขึ้นไปนำไปหาสัญญาณโทรอีกตรงไหน
ได้อันไหน
โอ้กินไปเลย
อ่า
นายต่างเนี่ยนี่
ทุกคนน่าเสียกันแล้วซ่าเมื่อกี้
ญาติพี่น้องก็มาเอาลงมือช่วยกันเพราะว่าเอากลับสองคนบ่ได้นะ
เออมาก็มันอยู่กัน
ก็เลยต้องเฮ็ด
เราบอกนะจับ
โคอยู่ ป่าตรงเลย มื้อนี้ก็ถือว่ามานอยู่นะพอได้กินอยู่มื้อนี้ก็ได้ ให้แต่ว่ามารอบแรกสองคน ก็เลยได้มีผู้เผานะรอบนี้ บ่คือรอบก่อนๆนั้น
จริงๆแล้วตอนนี้
เรียกไฟดิ
ยานรับ
ปีกเลยว่าหิวข้าวแห้งเขาทางมาโต๊ะนี่นะ
ไปดิ
โอ้
โอ้ยบ่ตัดเอามือปีกบ่
ว่า
โอ้
เดี๋ยวกัน
กระทา
หมูนี่นะเว้ย
ตีตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยอันนั้น
เราต้องใหญ่คือหวายใจเรากินก่อนกัน
งอนะ ตีไปแล้วอ่ะ
มันหอมนี่ดิ
เอาเป็นปาดเหลือให้ดี
อืมสัญญาเมื่อว่าหมูผีโอ้
ให้แหละพาเขาคนเอาไป เอาไปบอก
พาดาใหม่แล้ววะ
เสียใจได้มั้ย
เออ
ไปดิ
เอออย่าโดน
หลังอื่นกับบ่มีรุ่นเลยบ่
บ่ได้ยามมันมืดไปนี่เลย
บ่ได้พยายามเลย
ยามมันใช่
ใช่ให้นักไฟจะได้ไหม
นี่มันมีนี่คนนี้ คนนี้ลงมานี่เลยนี่
ใช่ กับไฟ
เนี่ยนั่นกว่านี้
เราจะปิ้งหำมันกินคนหิวข้าวเดี๋ยวนี้โอ้ทามา
นี่แหละ
ทีมงานโพซิเดมานะ
อยู่ลาวมันจะเลยถือเหี่ยวมือ
หิวข้าวแห้งตอนนี้ ปิ้งหำมันกินก่อน
บ่แม่นถือ
ปันทุนโซข้าวก่อนทุกเลย
ถือคนได้เหรอ
ถือคดเลย
โอ้
อืม
เออ มันถือเหี่ยวได้ก็มาเพิ่น
โอ้
หายใจคนตั้งไม้มาหมด
อืมใช่มันนั้นเอาแต่กระสอบก็กระสอบก็ได้
มาไฟถึงเหี่ยว
นี่
มาหอยนี่แหละ
โอ
บ่ว่าจะมาตีคนก็ถือ
้
มันมาถือกันดิมันจิ้วไปเฉยจิ้วไป
โหดเลยเนาะ อืม
เอาปืนอะไรตีกันเลย
ถือมันใส่ ว้าวว้าวน้ำยาไอ้ฮะ เออถือโอ้แล้วก็เอาหัวฝานทิ้ง
ไปมาเท่านี้ก็ได้
แต่มานะ
ไปมาโอ้
ไปมาอีกเด้อ
อืม
เดี๋ยวผมมานั่งอยู่
อันนี้เอามันอยู่ในนี่อันนี้เอามันเนาะ นี่พวกเงี้ยวมันนะ
อืม
เราบอกแค่ถึงต้องว่าเดี๋ยวเราหยิบสวยก็มึงเนี่ย ข้าไปเนี่ยมาหลักตับ
ไอ้โตบอก
เออเขาบอกให้เนี่ยมาละ
ไข่เจ้ามันบอกแข็งเนาะ
แกงยางป้าผมนี่
แข็งโตอันตีที่ผ้าได้โต
ฮะ
นี่คือปีงหำมันกินนะทุกคน
จะไหนอะไรสิวาแล้ว
เอาหัวไปเลยหัว
มันหิวข้าว
เรื่อง
ไป
ถามมา
แห้ง
อะไรมาคนละตู
บ่เห็นมาอีกสิว่าเลย
ไก่ก็ได้
มันก็ให้แน่นอน
ไห้เลย
เรียนบ่ทัน
บ่อีกหน่อยยืดไปโทษหาทิ้งไก่หนู
ยก เอาเขามาพดสิพี่มันจังบ่ถึงดิน
ตอบว่า อืมหลอดนั่งก่อน ถือ จะมาหอนกันเลย
ครบเนี่ยใส่ทุกคนก็ต้องครบเนาะ ทำให้กำหนดทำอะไรทำโคม
ดูบ่คนแน่
ผมอยากโคตรไหมเขาเป็นตื่น เขาไล่หลักมือเลย ดิไปแบบเดียว
โต้น
แต่ยามเจ้าโคมก็บ่ยังบ่โคมดอกอันนี้
โต้นออกแสง
ไม่ว่าจะมีหลักครับ อันนี้ก็มีบาให้ก็มีไป
เอามาแล้วเอาเอาไปไว้นี่
ไว้เห็นยัง
งอ ทานเนี่ยเอามา
พริกบ่เอาพริก
สิ แต่ว่าไอ้ที่พูดหรอ โอ้
หมดตัดขอบอกก่อน
นี่
สิไปแล้ว
นี่ตัดนางวางนี่ก็ได้ลูก
อะไรหรอขอมา
เอองูมันดิ
โอ้ยนี่เขาไม่ เอาเจ้าเจ้าไปก่อน
แล้วผ่านเลยบ่ พลิกตำละมันเลย
เอาเจ้าใส่ละ
ลองเพลงเขามี
<laughs>
โอ้เขา
แก้วเขาออกมา
เขาเขา
โอ้
มันจะกล้วยไหมบ่
เราไปเพิ่มกับพี่นะ
บังหน้าเด้อบังหน้าเด้อเอามาเว้ย
เยอะเลย
ฟังหน้าก่อนเทปครับก่อนแล้ว
มี
อืม
เราเป็นคนมีแหละเขาคนลาว
ต้องคัดมือ
ว่าจุจากบ้านนี่
มันเป็นคน
เนาะบวงบวงอย่าให้มันตกดินดิจะส่งจะได้
เยอะดิ
เออบวงบวงมันตก
เดี๋ยว เราเป็นคนกับมีนเป็นคนลาว
อะไรจะว่าเพื่อเขาให้ร้องเพลงสาร่าจะได้สะ
เออเราไม่ได้ละ
ไปลอง แต่ไปลองเพลงเขมรนี่เขาบ่เชื่อได้คนลาว
เราเว้ยเด้เด็กมีนเด้ บุเคยหลอกเพจกับหมอก็มีน ถ้าเขาหลอกอย่างนี้ได้เขายังบุเคยหลอกเพจเขา สู้แค่ไหน
เราอยากมาเพี้ย
ไหนอยากมาเพียบ่
เจ้าแหละ
เอาเพียเยอะ
นี่เล็กนี่
บุเคยกินมาเพีย
โอ้ยบาทเลยแหละ
อยู่กินบานนี่แหละ
มาถึงได้ใจเถอะ
อืม
เอาเพียมูนี่
อืม
เคยกินแต่มาเพียวัวมาเพียควาย
แต่บ่จักของแท้
อืม
มีหน่อยไม่ใช่หรอกผ่านมันละเยอะ
หินแตก
เออ
ถามที่เราอยู่
หึ
คนกับเบิดเลย แม่ เดี๋ยวก็รุดตรงนี้ ไม่ได้กินน้ำมวย
ปล่อยแล้วกินสดตอนนี้
แล้วกินแล้วแล้วสิเอาดอก
บ้าน ใหม่ๆซอยอัน
คือสิหาแนวเอา
ซอยเนี่ยสดลงเบิ้ง แต่ได้บอกมึงนาวนี่ครับ
แล้ว
พอแล้วเป็นงาน มีแค่แก้วแล้ว เออมันนาว
ไม่เห็นแล้ว
จะยิงคามันบอก
สอดบ่
ยิงคามัน
ต้องถือซะแล้วมันหุ่นมันแลนเฮาก็ ยามันโหลดกับที่ก็เอาให้มัน เจ็บก่อนแล้ว
ถือเครือคือพยามาสิบเอ็ด
เฮ้ยจะต้องจะ
ไปเลย
ว่ามันซึ่งแล้วเฮาบ่
ขั้วจะมันไปดี
เป็นไง
ได้ปานนั้นมันซึ่งแล้วเฮายิง
ดิดิ นี่สีเสื้อบ่
เอา มึงถึงเหี่ยมันจะได้สะ ปืนล้วงปืนแก๊ปถือไป
โอ้
ปืนอะไรปืนแก๊ปปืนใหม่ได้อยากลองปืนใหม่
อืม
เขาบอกให้ยิงปืนลวงบอกให้เขายิง ปรากฏว่าถือเครือขาดไปเลย
ไปเลย
มันกินจ่อย
จมูกสิยังหายทั้งนอก
บ่จักไล่ว่าอะไรขนาดนั้น
โอ้ยอยากลองปืนใหม่
โอ้ยฮีจะต้องกดดากดิ
เออเดี๋ยว
ยังเห็น ข้าวตัวยังเห็น
มามาสาม
โอ้ แล้วไงหมูห้ามจะต้องกดดากเลย
จะปูปากมันมีก็ได้
นี่ยังว้าวต้องนอคิดว่าเนี่ยไปยังไงโอ้ย
เคยกินชีวิตเราอะไร
ยังออกไปคอเลยบ่นี่
บอกว่ามันกระโดดขาดไปดิมันแตกครับ ก็เรียกว่าออกเลยซะ จะได้ก็อยู่บ่เป็น ยากเลย
ดีดมาบ่หมออันนี้ ฮะ
มันถือ
เอาอันนั้นไปช่วย
จัดมันหรือจัด
ใส่
คือที่ได้
ป้าเองก็ได้
จนกำลังตาย
นั่นยาให้กิน เอาไปสีเมื่ออันนี้กินนะมันยังสุดจะนอนเลย ยังมันรู้นอนลง เอาวันนี้กระบอกตัวไม่
โอ้
ลงปืนก็จะว่าเอา
หนัก
จนค่ำจนมืดทุกคนเอ้ย
ไล่คุบไป
ก็สิแล้วก็สิมื้ออีก เอาเทิดนี่ก็
ทำไม่เยอะ
จะสองทุ่มสามทุ่มมันบ่จักแหละ ตอนนี้ยังอยู่กลางดงอยู่ทุกคนเลย
ไปครับ จะเอา
โอเค
กันเนาะ
หมูป่าเป็นคนแข็งเนาะ
ครับดี
อย่าเสียมือกันเลย นี่เนี่ยอ่ะกัน ใส่ของดี
ตอนแรกนี่ว่า ไปทำหนึ่งอยู่
ว่าฮักกะเศร้าเถอะ
ใช้มือเจ้า เป็นอะไร
มันเปิดไฟเปิดแฟลชบ่ได้บ่เนี่ย
อืมใหม่เข้าปากเว้ย
ฮะ
มันเปิดไฟบ่ได้บ่
เออบ่เป็นหยัง ได้ไฟเท่านี้แหล้ว
เนี่ยมือบดดิ อือหือ มันสำหรับ เฉาะเนี่ย แล้วก็ว่ะ
หน่อย
มันถึงอยู่บ่
หน่อยซุ่มหน่อย
โอ้ยจับใส่กับบ่ได้ พันเรื่องนะขนมอัน จับอีกปะจ๊ะ มือนี่หูขาด หัวไปจะที โอ้แต่มันแหงมันมือเขา
เอาไหม
เอาเลยเอาแล้วแขนโปะหาไป
เอา ทุกคนตอนนี้ก็แบ่งสรรปันส่วนกันแล้วทุกเลย
เด่นเอาคอมันนี่
มีแต่ว่าให้ทีมงานเขาเอาก่อนนะ พวกว่าผู้แป้งนี่คือเอาหลังนะนี่คือกฎของเขาทุกคนเลย
เอาเสีย โอเคของเราแล้วเว้ย
เออไป จับกระทงจับกระทง แล้วเราก็สิกลับบ้านแล้วบ้านนี้ทุกคนเลย มื้อนี้ถือว่ามาแล้วมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กิน ตามภาษาคนป่าคนดงทุกคนเลยหาอยู่หากินนี่ที่หาจังไดเนาะ เฮาอยู่บ้านนอกเขานาเฮาก็หากินตามภาษาบ้านนอกเขานาเฮาจังซี่แหละ
ใส่ไปต้องได้เบิดนะฮะ จะ อันนี้
ของพยง มีทุกอย่างหน่อยก็ไปเนี่ยเอาไปใส่เก็บอันนี้ไป คนกันมันอันนั้น
อันนี้ นี่แล้วอยากเขา
เออนะใส่กำลังมันก็ได้
อยากเขาไปเว้ย แต่อีกทุกอย่างเขา
เอาดีกันดีนะ ใส่ชุด
อ๋อ พี่พี่
ใส่กับถุงนังมันเลย
เนี่ยอะไรมันอะไร
มันก็ใส่เลย
ดีมันบ่
อืมตอน
ดีมัน
ฮะ
อืม
ดีป่ะนะ
ดีแค่นี้
มาอยู่มาอยู่
โอ้
เออมาอะไร
เฮ้ยเราเฮ็ดใกล้เหี่ยวไปจะได้มิดเลยบ่
โอ้เที่ยวไปเที่ยวมาเหยียบอยู่เหยียบกินกินเลยกันนี่แหละวันนี้น้อยแน่ก็ได้
โอ้ในเฮ็ดบ่เนาะ เหี่ยวน้อยเนี่ยต้องเฮ็ด
หนึ่ง สอง
คักๆแหน่
เออ
ตะหูมันดิ
เฮ็ดละเอียด
แม่น
จะเริ่มเป็นไร
บ่เฮ็ดคักแน่ก็ได้แน่
หนึ่ง หูมันโอ้ทีนี้
บ่บอลมีเสือบ่นี่
เดี๋ยวอย่างค่ะดิใช่ไหมดิ
บ่บ่ ไหน
เด่น
ลุงแลลุงแลจับให้ได้บ่ได้
นี่เสียดิ เดี๋ยวเสียอีกบ่ย่างอีกบ่
ให้เรามาสิแลถุงยางมาให้เฮาที่เฮาสิใส่หนังมัน
บ่ว่าเขาไว้หอไหน
อืม
เห็นบ่
มีถุงยางโต
เหืออะไรนี่ยังหน่อยมีไหม
ฮะ
ยังหน่อย
จักโลวะ
ยังไง
ประมาณ
เสีย
ประมาณ
ที่มา
สิบโล
นี่ถูกถูกอย่าง
อ่า ของเฮานะทุกคนนี่
เบาไร
เออ
หัวดิ
ในเรื่องคุณเลย
บ่ยงมีเสือกบ่บ่ยง บ่มีเนาะ
บริเกนยังหมดนะ ตักไปแต่มา
เกือบหลักหนาบ่ทันอยู่ว่า
อย่ามาค่อนไกล
คนนี้
น้องงอ
บ่ทันมันง่ายๆนะมัน
เอาไหม นั่น
คำบนอนบ่
ผมจะกินแรงเรา
นี่ตีมัน
แม่นกันแล้ว แต่ว่าขอมันก็
เอาแม่ตีท่าน
เอามายุ่งจริงฮะ
ตีนตีน
เนี่ยนี่ต้องสามสี่โมงลูกเลย หน้าไก่คู่เนี่ยยางมันนอกมาพังเสียงมันหรือเนาะ ทำ
ตื่นช่วยแล้วค่ะ
ฮะ
เอาไป
ใส่ถุงหั่นแหละ มันสิมืออะไร
โอ้ตีน
มองคือว่าโอ้ยนอนเนาะ
ไม่ใช่หรอ คือว่าแบบไม่ได้ เด้บัวให้นี่
บวงคอยเนี่ยมา เห็นมา
เอาแม่ขโมย
เอาโลดเจ้านะใส่ถุงยางโลด
ถุงยางถุงยังใช้ได้อยู่บ่มัน บ่นักดอกน้ำ
เออ
มาเยอะไปนะ
ข้าวจะได้เหรอ เออเอาสีมาคนนี้
ที่จะได้เลย
นี่ให้นี่มาไหมเนี่ย
มีคอยนี่เอามาดูหน่อย
นี่
เอามามา โอ้เกือบรีบเลยนะ